เกมทายใจสองพี่น้องมาดูกันว่าพี่เจสพี่คริสใจตรงกันแค่ไหน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คำถามแรกค่ะ ถ้าอยาก cardio จะเลือกอะไรคะ
ปั่นจักรยานไม่เหมือนเลยค่ะ
ว่ายน้ำครับ <laughs>
ถ้าอยากลดพุงหมาน้อย
เล่นก้น
sit up ครับเล่นก้นทำไมอ่ะ
มัน burn เยอะไง มันลดไขมันได้เยอะกว่า ก็พุงหมาน้อยมันเป็นไขมันไง
อ๋อเหรอพุ่งมาเนาะอ๋อ
ถ้าอยากมีกล้ามหน้าท้อง
ซักผ้าครับ
sit up
มันเก่งท้องเนี่ย core body มันต้องมา
ปวดหัวมาก จริงด้วยมันได้เอวด้วยนะ
เอ อ
ถ้าอยากหุ่นลีน
กระโดดเชือกครับ
เล่น weight กับคุมอาหาร อันนี้ lean ยังไงวะอันนี้
อ่ะมันก็เก่งไง core body ไงมันก็แบบ
เอาเหรอ
cardio ไปด้วยไงตำราไหนก็ไม่รู้นะ
ปวดหัว
ถ้าอยากแก้หลังค่อม
ใช้ยางครับ
พายเรือ
มันเรียกว่าอะไรนะยางอ่ะเออ
resistance band พายเรือก็คือ rowing นั่นแหละ
ใช่มันก็จะได้หลังเหมือน กัน
rowing machine ก็ได้หลังเหมือนกัน
ใช่
เกมทายใจวันนี้ใจไม่ตรงกันเลย
ครับ เพราะว่าเรายืนข้างกันไงใจมันก็เลยไม่ตรงกัน
ยืนหันข้างแม่
แต่ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหากันอาจจะต้องเยื้องมานิดนึง
ตรงกัน
ใจเราก็จะตรงกันแหละ
ใส่บ่อยหรือเปล่า
<laughs> เออใช่บ่อย
ถ้าเกิดว่าใครชอบโพสต์นี้อย่าลืมกด follow Jess นะคะ แล้วก็ขอหัวใจให้ Jess สักหนึ่งดวงเป็นกำลังใจให้ Jess กับน้องชายนะคะ